เราไปฟังเสียงของคนตัวเล็กที่ไม่มีตัวตนและทาให้เขามีตัวตนอันคือประทับใจมากๆเลยค่ะใช่ครับใช่ครับก็คือเราทํางานให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นคนตัวเล็กที่เสียงไม่ดังเพราะพี่น้องประชาชนเหล่านี้บางทีเขาก็ไม่ไม่รู้จะไปบอกใครไ่หรอนะคะฟังก็ภาคภูมิใจตามเดี๋ยวเรามีเสียงของพี่น้องประชาชนที่เราไปสอบถามมาด้วยนะคะว่าแต่ละท่านแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้างที่หน่วยบัญชาการฐานาไปดูแลค่ะ นายมาโนจันทะเลิกซึ่งเป็นบุคคลอีกคนหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนโครงการเกษตรประสบกสารของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่15จริงๆแล้วผมก็ทําการเกษตรอยู่แล้วทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่15ก็มาเสริมการคุกสะให้ไก่ไข่พันปลาพันพืชและจลัดอบรม เกษตรทฤษฎีใหม่ให้สอนให้มีการทําบัญชีครัวเรือนผมก็นําไปใช้ไปปฏิบัติทำตลอดทั้งปีจนมีแหล่งอาหารบริโภคทั้งปีและเหลือก็อขายทําให้ผมมีรายได้สัวเฉลี่ยปีละ2 0 0 0 0 0ถึง3 0 0แสนบาทจนหมดหนี้หมดสินจากที่มีหนี้สินอยู่และยังตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนในชุมชนได้เข้ามาเรียนรู้และนำไปปฏิบัติ ที่บ้านของเขาด้วยครับก่อนที่จะตัดสินใจมาทําก็ได้ไปปรึกษากับที่มโนตจันทะเลิกซึ่งแกมีความรู้ด้านนี้อยู่เนาะแกก็ทํามาก่อนหลายปีอยู่ครับแล้วก็ทีนี้เราก็ามาปรับใช้กับตัวเองว่าถึงแม้จะได้มาไม่หมดตุ่มใหม่ก็ทําได้หลายๆอย่างอยู่เป็นต้นว่าหมักปุ๋ยไว้ใช้เองเอาใส่ผักผักที่ปลูกก็เป็นผักดังม้งค,ครับจะเป็นผักปลอดสารพิษ เพื่อเราจะได้เอาไว้กินเองครับและก็ได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆมาเสริมก็คือเอาแผงโซลาเซลล์มาติดไว้สูบน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงแล้วก็เอามาลดต้นไม้ลดผักอะไรที่เราปลูกไว้ในสวนเนาะเพื่อเป็นการลดต้นทุนเราไปในตัวนะครับเห็นไหมครับมันปรับใช้ได้หลายๆอย่างครับผมขอขอบคุณ่วยพัฒนารพื่นที่15ที่คอยมาดูแลเรามาตลอด และก็ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีไม่เคยทอดท,อทิ้งกันครับผมนายในสมมาจริตนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านเพชรน้ำพึ่งตำบ,บลละสักอำเภอละสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับหมู่บ้านเพชรน้ำพึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักอยู่จะดั้งแต่เดิมแล้วซึ่งก็เน้นทําปฏิบัติต่างมกันมาแต่ก่อนเนี้ยพื่อนพืชตัวไหนดีก็แห่กันไปปลูกเหมือนพืชเห็นพืชตาโตราคาดีก็แห่กันไปทําผลผลิตก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นราคาก็เลยตกลงนะครับตกลงตกต่ําก็ก่อให้เกิดนี้เกิดสินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยิ่งทําก็ยิ่งจน จะหัน,นไปมองใครก็ไม่มีใครช่วยเลยเพราะแย่มันเหมือนกันหมดหมุนวนกันไปแบบนี้จนคน,ทนในหมู่บ้านไ็ได้รับความรู้ของพระองค์ท่านเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหลักเกษตรฯฯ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 ทฤษฎีใหม่แล้วก็ได้น้อมนําหลักคิดของพระองค์ท่านมาปรับใช้ให้เดินทางสายกลางไม่ทําอะไรเกินกําลังทําไว้ให้ครอบครัวและตัวเองกินที่เหลือค่อยเอาไปขายเรพบว่าชีวิตมันดีขึ้นจริงๆความเป็นอยู่ในครอบครัว ดีขึ้นสุขสบายขึ้นสบายกว่าแต่ก่อนแล้วก็คิดเหมือนกันว่าพวกเรารอดแล้วเหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง์ทำให้คิดได้ว่าจะขยายผลผลิตจะต้องคิดเยอะๆมีกำลังหรือเปล่าต้องมีการออมเป็นภูมิคุม้มกันในอนาคตเมื่อสักครู่เราไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนที่เราไปสัมภาษณ์มาต้องบอกว่าใจฟูยิ่งขึ้นไปอีกค่ะแต่และคน mm. ต้องบอกว่าโอ้โหได้รับเรื่องของการช่วยเหลือจากนทพเป็นอย่างดีนะคะ